ให้กำลังใจ
Damn, son, where'd you find this?
ทำไมกูต้องมาตายเพราะนี่แกวะ ไอ้
อะไรวะนั่นอะ มันอยู่ไหนวะนี่ นี่มีกระสุนไหมเนี่ย
อ้าวมึงตายแน่มึงตาย มึงตาย ตายแน่เพื่อนมึงตายแน่
นี่ ท่า เฮ้ย
มันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วอย่างนี้ต้องกลับ
เอื้อ
เจอมึงแล้ว
อ้าว ซอมบี้
ไปละ
ซอมบี้ ซอมบี้
วิ่งกับกูเอาไปกูจะไปหาอาวุธอย่าวิ่งกับกูกูรู้แล้วอาวุธอยู่ไหนมันได้อาวุธแล้ว
ซอมบี้ อุ้ยอุ้ย ปืนลั่นอีกแล้ว
ทำการซ่อนเล่น หนีหนีเลย
มามา มากูควบคุมสถานการณ์ของปืนได้แล้ว แล้วก็จะไม่ได้ตอนนี้แหละ อยู่ห้องไหนวะ
อยู่แถวนั้น
เอา
อ่ะ
เฮ้ย เจอของดี จับมีด อย่าจับแล้วแทงตัวเองนะไอ้สัส
มันหายไปไหนวะ
เฮ้ย อื้ออื้ออื้ออีแน่อีแน่อีเอา
ไหน ไหน อยู่นี่เองโง่ ไอ้อืมอืมอืม อืมไอ้โง่ ไม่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 กูเจอขวาน
เอา เอาเอาตายทั้งคู่
โอ้ลูกระเบิดอะ
ปืนลูกโม่อี
ตายแน่ กูก็พูดอย่างนี้ประจำไอสัตว์ว่ามึงจะตายอ่ะแต่แต่กูก็ตายห่า
กูก็ตายด้วยความโง่ของกูเอง
ก็จริงว่ะเนี่ย ลาก่อนมน
เอา
โอ้ระเบิด
โอ้โห
หายแล้วระเบิด อ่ะ
Damn, son, where'd you find this?
ทำไมกูต้องมาตายวะนี่แกวะ
จับกระชากสลักออกมา กระชากสลักออกมา กระชากสลักออกมาเอาชิบหายแล้วอย่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ไปก่อน เฮ้ย
เอาเชียร์มนรับรับไป มนกิ้งไปแล้ว
Damn, son, where'd you find this?
อืม
ให้กำลังใจ
เอาเอาไปไปเอา มน
No! God, please, no!
ออกแล้วมึงตายมอน
เฮ้ย
อ่า อ่า
ไอ้กิ้งเป็นบอลลิง
เอา
เอา
เอามอน
เอาชิบหายชิบหายไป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 
ตายนะตายนะตาย อ้าว
บายบาย เฮียกูหาตอมบิวอะ เออ
ไอ้เอ้า
เฮ้ยไป
ชิบหายแล้วไปเอ้า
ไป
เฮ้ยไม่ตายคู่
ไอ้เหี้ยตายคู่ กว่ามันจะหลุด
พุ่งไปอย่างนู้น
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละไป เอา
ไปมัน
Easy. คิดจะหลุดก็หลุดพร้อมกันไอ้เหี้ยนั่น
เออ กูหลุดก่อนมึงไงเพราะกูขยับไว
ไปละ บายบาย เฮ้ยได้แล้ว
งัดอะไร มึงเจอสุดยอดระเบิดกูแน่มึง
เอาชิบหาย
แบบ
ชิบหาย
อะไร
บายบาย
อย่าบอก อะไร อะไร เขาเกิด
เดี๋ยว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 เอ้ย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  กูไปอย่าง slow life กูไปอย่าง slow life เลย กูต้องไปอย่าง slow life ชีวิตชีวิตกูไม่โคตร slow life เลยวะ เอาน้ำมันหมด น้ำมันหมดปะวะ ค่อยๆ เพื่อนเพื่อนค่อยๆค่อยๆกูบอกค่อยๆ
ปืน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  แบบคาวบอย
เดี๋ยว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 ใจเย็น
ได้ปืนแล้วมนมึงตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มึงตาย ตายแน่นอน
แน่ใจเหรอว่ากูจะตาย
อืม อืม บังคับยาก
ว้า เล็งให้มันดีๆหน่อยดิเฮ้ย
เล็งกูพยายามเล็งอยู่ บังคับยากใช่ไหม ยิง
มา
ยิง
งือ เอาเอาปืนกู
เอาปืนกูไป
วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการปากัวที่แท้จริงว่าเขาปากัวกันยังไง นี่อันดับแรกแล้วก็ต้องเดินถอยหลังไปสักสองสามก้าวแล้วก็ เอ้ย ไอ้สมพงษ์ เมื่อเมื่อเช้านี้ยืมเงินกูไปห้าบาท อย่างอย่างอย่างกูกับมึงก็ต้องเอาระเบิดไปแดกแล้วอ่า